ในข้อที่สอง จากการตรวจสอบเอกสารที่ทางจังหวัดส่งมาเนี่ยปรากฏข้อเท็จจริงว่า องค์การบริหารส่วนตำบลมีการตั้งงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โครงการขยายเขตระบบประปาหมู่ที่ เก้า จำนวน สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อย อ่า สี่พันหกร้อย ยี่สิบห้า บาท และได้กันเงินโดยยังไม่ได้ก่อหนี้เอาไว้ ต่อมาในงบประมาณที่กันเอาไว้ไม่เพียงพอเนื่องจากว่าการประปาส่วนภูมิภาคเขาได้มีการประมาณราคาเพิ่มขึ้นจากเดิม องค์การบริหารส่วนตำบลจึงได้โอนงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่อีกจำนวน แปดหมื่นเจ็ดพันสามสิบหก บาท เพื่อสมทบโครงการดังกล่าว เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และก็ได้มีการก่อหนี้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งการโอนงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ เพื่อสมทบโครงการดังกล่าวตามระเบียบข้อ ยี่สิบเจ็ด มิใช่การโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปเพิ่มในงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตามระเบียบข้อ สามสิบเอ็ด และมิใช่การก่อหนี้ผูกพันงบประมาณรายจ่ายเกินกว่า หนึ่ง ปีงบประมาณตามระเบียบข้อ สามสิบแปด ดังนั้น สรุปว่าองค์การบริหารส่วนตำบลจึงสามารถตั้งงบประมาณสมทบโครงการดังกล่าวได้นะครับ เพราะฉะนั้นกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ชี้แจงชัดเจนนะครับว่าการโอนงบประมาณไปตั้งจ่ายรายการใหม่ของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สามารถกระทำได้นะครับ เพราะว่ามิใช่การโอนงบประมาณ ไปเพิ่ม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่เป็นการตั้งจ่ายรายการใหม่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และก็ไม่ใช่การก่อหนี้ผูกพัน งบประมาณรายจ่ายเกินกว่า หนึ่ง ปีงบประมาณตามระเบียบข้อ สามสิบแปด ดังนั้นองค์การบริหารส่วนตำบลสามารถตั้งงบประมาณสมทบโครงการได้นั่นเองนะครับ